สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Blackmoor 2 นั่นเอง เป็นเกมแนวผจญภัย แอคชั่นผจญภัยนั่นเอง สวัสดีเพื่อนยาก ตอนนี้เนี่ยเจ้าอสูรโบราณได้ถูกปลุกขึ้นมาแล้ว เอาละเรามาทำภารกิจของเราให้เสร็จสิ้นดีกว่า ร้อยปีที่ผ่านมาโลกของเราเนี่ยถูกปกคลุมไปด้วยซากศพและความมืด ภายใต้การนำของโอ้ยอ่านไม่ทันปะโถเอ้ย อ่ะเอาเป็นว่าดูภาพแล้วกันครับขี้เกียจแปลละพี่เขาก็ไปเร็วเกิน อ่ะประมาณว่าแบบนั้นแบบนี้ อันนี้ก็กลุ่มคือกลุ่มนักรบครูเซเดอร์ ไปละไปละ ไปทำ quest แล้วครับ เอาละเราจะเล่นเป็นใครดีครับ ระหว่างโบโลกับกลาดิอุส โบโลนี่แลโหดอยู่ แต่ว่าเราอยากเล่นเป็นเลโอไนดัสมากกว่า อ่ะไปลุยเลยครับ นี่ก็เป็นเนื้อเรื่องใช่ไหม มาแล้วครับ นี่คือใคร โอ้โห ตัวสูงมาก โอ้โห พวกมันเจอเราแล้วหนีแล้ว แล้วก็วาร์ปหนีเหรอ นี่คือตัวเรา การบังคับก็ไม่น่ามีอะไร มีหมอบ มีเดินซ้ายเดินขวาคันคานแบบนี้ กระโดด แล้วก็ฟัน อ่ะ ไปลุยกันดีกว่าครับ ดูว่าจะเป็นยังไง ไปเลยไปเลย วิ่งเร็วได้ไหมเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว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  อ๋อก็บินเหรอ อ๋อกระโดดกระโดดสองจังหวะได้ อ่า โอเคครับ วิ่งไม่ได้นะ อ้าวลงมาทำไมครับ ขอบคุณมาก ตายไปซะ เอามาอีก มาอีกละ อืม เป็นไงล่ะ ลีโอไนดัส ถึงแม้จะตัวจะเตี้ยๆ ป้อมๆ แต่ก็มีความสามารถสูง เป็นลีโอไนดัสอ้วนนะครับ ไอ้แรกๆมันก็ยังง่ายอยู่แหละ หลังๆมันก็คงยากครับ นี่ใครครับผม ลักษณะเป็นนินจา เฮ้ย ไม่ใช่นินจาแล้วแบบเนี้ย มีไต่ผนังด้วยเหรอ แต่หลัง อุ้ย โดนเต็มๆครับ นั่นคืออะไรครับ ไม่รู้เหมือนกัน ฆ่ามันไปก่อน อ๋อ มันชื่อว่าเจ้าสไปเดอร์นะครับ ไต่กำแพงได้นะเนี่ย ไต่หลังคา ไต่เพดานได้ ตายไป อืม มีซอมบี้ ไม่ใช่ซอมบี้ดิ โครงกระดูกนักธนูครับ Archer Skeleton อีกแล้วเหรอ Skeleton Archer มาอีกแล้ว มันจะมีกันทุกเกมเลยหรือไง Archer Skeleton เนี่ยฮะ ข้างบนเป็นก็อบลินยักษ์ครับ เขาเห็นเราแล้ว แต่เขายิงมาหาเราไม่ได้ เราโจมตีจากข้างหลังดีกว่า นั่นน่าจะทำให้เราได้เปรียบ โอ้ ยักษ์ตาเดียวครับ ไซคลอป มัน มัน มันเคลี้ยงถังไปไหนวะน่ะ อ้าว ตายไปแล้วกัน เราอยู่ข้างบนเคลี้ยงลงล่าง เราอยู่ข้างล่างมันเคลี้ยงขึ้นบน มีน้ำแดงจะกินน้ำส้ม มีน้ำส้มจะกินแฟนต้า มีไอ้นั่นจะเอาไอ้นี่ มีไอ้นี่จะเอาไอ้นั่น เฮ้ย โอ้โห อือหือ มันโผล่มาแบบนี้ เราไม่ทันได้ตั้งตัวเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนู้น มีของให้เก็บไหม เอา เรานึกว่ามีของให้เก็บ ไม่มีของให้เก็บครับผม ทางซ้ายนั่นอะไรครับ เห็นอยู่ แต่เราคงทำอะไรไม่ได้ หรือเราสามารถขึ้นไปได้ป่ะ ไม่ได้ครับ ไม่ไปละ อุ้ย โอ้โห กระทืบผู้หญิงขนาดนั้น ผู้หญิงก็ยังไม่ตายเนาะ ผู้หญิงคนนี้ชื่อเน็ตเบตตี้ครับ เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่ โอ้โห เต็มเต็ม ต้องดูมูฟ movement มันก่อน movement อะไรครับ ถ้าเป็นแบบนี้เราต้องกระโดดหลบ ถ้าเป็นแบบนี้เราต้องกระโดดหลบแบบนี้ ส่วนใหญ่จะใช้การกระโดดหลบ อืม เยี่ยม มาเด้ มาเลยครับผม ปากปาก อะไรครับผม อะไรครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ใจเย็นใจเย็น อ๋อ ไม่ใช่ผู้หญิง ไอ้ศัตรูหัวหน้าตัวนี้ชื่อเน็ต เน็ตเบตตี้ แม่ตอนแรกเราก็นึกว่าผู้หญิงชื่อเน็ตเบตตี้ งั้นนี่ก็ผ่านด่านแรกมาแบบงงๆ แล้วเราก็ไปต่อด่านสองอย่างนี้เหรอ Burning Village หมู่บ้านมอดไหม้ ก็แสดงว่าหมู่บ้านนี้โดนบุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซื้อ skill ได้ด้วยเหรอ แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องทำอะไรกับมัน เราคงต้องไปลุยก่อนครับ ตายไปสาม combo ตายไปอีกหนึ่ง ตายไปอีกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเฮ้ยพี่พี่อือหือมันจับคอเราเหรอเมื่อกี้นี้ มันเกินไปแล้ว เป็นใครมาจับคอเรา เอาอีกละ <laughs> ไอ้พวกนี้มันมึนจริงๆ เฮ้ย อีกาอีแร้งเมื่อกี้นี้คืออะไร เอาเอาคนโทรไปฟันครับดีนะไม่ตาย มันทำ damage ใส่คนไม่ได้ คนเป็นแค่ของประกอบฉาก อือหือ เฮ้ย เกินไปแล้วนะ มาจับคออะไรเราครับผม โอ้ทำไมนกมันถึงแข็งแกร่งแบบนี้ เราตีก็อบบินธรรมดาเนี่ย ทีเดียวตาย แต่นกนี่ต้องตีถึงสองที ยังไงครับตรงนี้ อือหือ มันลงมาตรงนี้ได้ ฆ่ามัน โอ้ ดีนะเข้า checkpoint แล้วได้เลือดเพิ่ม ไม่งั้นเลยแย่เลย ไปแล้วครับ เจอบอสแล้วเหรอ อะไรของพี่เขาครับ ฟันอะไรครับ มีตีลังกาด้วยครับ โอ้โห กลางอากาศ เจ้านี่ชื่อแซมบ้าโบนนะครับ อือหือ ดีนะมันโจมตีไม่แรงเท่าไหร่ ไม่งั้นเราก็คงตายไปแล้ว เราต้องจำมูฟ movement ตัวละครพวกนี้ให้ได้ ไม่อย่างนั้นเราจะแย่ก็งับลงมาข้างล่าง ฟึบ มี skill ให้ใช้ อ๋อ แบบนี้ อืมอืมมันหลบได้ด้วยเหรอ เอาอีกแล้ว จับคอเราอีกแล้ว มันเป็นอะไรชอบมาจับคอเรา ไอ้นกตัวนี้มันจะกระโดดหนีเราตลอดเหรอ เราไม่จำเป็นต้องกระโดด หลบมันก็ได้มั้ง อะไรครับเนี่ย เอาตายไปแล้ว ปีศาจสองขาไม่มีตา ใจเย็นใจเย็น เอา <laughs> เกลียดท่าโจมตีมันจริงๆ ไอ้ท่าโจมตีแบบจับคอเราเนี่ย อยู่ดีโดนบีบคอนี่มัน มันก็แลลำบาก กระโดดแล้วกดลง อ๋อ กดลงแล้วกระโดด จะทะลุลงมาแบบนี้ ฟึบ ใส่ skill คราวนี้อะไรครับเนี่ย เจอบอสอีกแล้วเหรอ อุ๊ย อุ๊ย เอียงวะ มังกรครับ อือหือ เราต้องหลบลงข้างล่างครับ จังหวะนี้ก็หนีขึ้นข้างบน จังหวะนี้ก็หลบลงข้างล่าง เดี๋ยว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  ไอ้นี่จับคอเราอีกแล้ว มันเป็นอะไรชอบมาบีบคอเรา ปึ๊บ กระโดดปากปากปาก แล้วลงข้างล่างแบบ อื้อ ลงไม่ทัน โอเค ไอเดียประมาณนี้ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวมันจะพ่นไฟใส่เรา เอาแล้วกระโดดขึ้นไปทำไมล่ะครับผม พี่น้อง อื้อหือ เลือดจะหมดอยู่แล้ว อยู่ข้างล่างนี่ละปลอดภัย เดี๋ยวมันก็ลงมาหาเรา มาละ มาละ อ่าฮะ หลบได้ แทง ใกล้ละ ใกล้ละ เราจะชนะมันละ อีกนิดนึง โอ้โห แค่มังกรธรรมดานี่ยังหืดจับขนาดนี้ ด่านต่อมาคือ Desert Train ทางที่เร็วที่สุดที่จะออกจากเกาะนี้ ผ่านช่องทางทะเลทรายที่เวิ้งว้าง เฮ้ยผมและนี่ก็คือรถไฟที่วิ่งออกมาวิ่งไปสู่ทะเลทราย แล้วก็มีไอ้พวกนี้คอยดักเราอยู่ ตายไป มา เราต้องเล่นอย่างระมัดระวังให้ถึงที่สุดเลยทีเดียว กระโดดขึ้นมา ต้องระวังตอนมันกระโดดด้วย ไอ้พวก ไอ้พวกบีบคอนี่ก็ต้องระวังมันอีก ทำไมต้องบีบคอครับ ทำไมมันไม่เอาปืนมายิงหรืออะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาอีกแล้ว บีบคออีกแล้ว ถามจริงเหรอ เป็นอะไรกับคอเรามากไหม อืม ไปไป มาแล้วครับ กระโดดหลบมันดีกว่า อย่าไปยุ่งอะไรกับมันมาก มาอีกแล้ว ตายไป ถ้าเรากระโดดหลบมันตั้งแต่แรก เราก็จะไม่โดนมันบีบคอ นั่นแหละ ไอ้พวกนั้น ไอ้พวกนั้น เอามันวิ่งหนีไปไหนนะ แล้วกระโดดขึ้นมาให้เราฟันเล่นทำไมครับ เฮ้ย โอ้โห level up ครับ เหมือนจะมีท่าใหม่ๆมา ตายไป โอเค ทีนี้รถไฟก็มาหยุดอยู่ตรงนี้ เอาอีกแล้วเหรอ เอี่ยงว่ะ ปีศาจไม้ครับผม เมดูซ่าครับ ใจเย็นใจเย็น โอ้โห เมดูซ่าโจมตีอย่างนี้เหรอ แทงไปก่อน ไม่มีปัญหาหรอก มันก็แค่ โอ้โห มีปัญหาแล้วตรงนี้แหละ มันมีปัญหาตรงนี้แหละ แวบ อือหือ ไม่พ้น ไม่พ้น อันติ โอ้ก็มีเว้ย เราก็มีอันติเหมือนกัน กันไว้ เยี่ยม แทงนั่นแหละ โอเค skill นี้ของเมดูซ่ามันไม่มันไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ skill ไหน โอ้ skill ไหนไม่น่ากลัวครับ มันก็น่ากลัวหมด แทง นั่นแหละ แล้วก็ฟันต่อไป ฟัน แล้วก็ฟัน แล้วก็ฟัน อ้าวอ้าวเดี๋ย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 วอือหือใครจะไปรู้มันจะมาปล่อยไอเย็นตรงนี้ ไอตรงนี้ก็ไม่เคยหลบได้สักที อือหือ ลงมาถึงพื้นแล้วมันก็ยังปล่อย โดนไปสิบ damage จากที่ได้เปรียบได้เปรียบอยู่เมื่อกี้นี้ กลายเป็นเสียเปรียบ ภายในพริบตา ulti มา อืม ดาบสายฟ้า โอ้ย เหนื่อยว่ะเล่นเกมนี้ โอ้ย ต้องไปฝึกละ จะได้เล่นเก่ง ทีนี้เราก็มาถึงเหมืองครับผม เดี๋ยวผมนี่คือเกม Blackmoor 2 นั่นเองนะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราก็จะกลับมาเล่นกันใหม่นะครับผมสวัสดีพี่อาร์มเกมเมอร์และเกม Blackmoor 2 ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม